สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพลังงานนะครับ อิงจากบทความพลังงาน ขุมทรัพย์ที่โลกต้องใช้เสมอของ MONDEX แล้วก็มีโน้ตสรุปที่เราเตรียมมาด้วย
สวัสดีค่ะ
คือประเด็นมันน่าสนใจตรงที่ว่าทำไมภาคพลังงานที่หลายคนอาจจะมองว่า เออไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่
ค่ะ ดูนิ่ง ๆ เนอะ
ใช่ครับ แต่ทำไมมันถึงอาจจะเป็นโอกาสลงทุนที่มั่นคงมากๆได้ แล้วก็มีคนเปรียบเปรยไปว่าเป็นเหมือนระบบปฏิบัติการของโลกเราเลย
อืม คำเปรียบเปรยน่าสนใจมากค่ะ
ครับ เริ่มจากภาพที่บทความเขาวาดไว้ชัดเจนมาก คือแม้แต่ตอนกลางคืนเนี่ย โลกเรามันไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตู้เย็นก็ยังทำงานอยู่
Wi-Fi ก็ยังเปิด โรงงานบางที่ก็ยังเดินเครื่อง
ค่ะ ทั้งหมดนี้คือต้องใช้พลังงานตลอดเวลาเลย
ใช่ครับ แต่ก็น่าแปลกนะ ทั้งที่มันเป็นพื้นฐานขนาดเนี้ยทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเหมือนจะมองข้ามความสำคัญตรงนี้ไปได้ล่ะครับ
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือแนวคิดหลักๆ จากแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขามองว่าพลังงานมันทำหน้าที่เหมือนระบบปฏิบัติการ หรือ โอ เอส ของเศรษฐกิจโลกจริง ๆ นะคะ
อ๋อ โอ เอส แบบคอมพิวเตอร์เลยเหรอครับ
คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ คือมันเป็นพื้นฐานที่ทำให้ทุกกิจกรรมทุกธุรกิจมันเดินต่อไปได้
ครับครับ
เหมือนถ้าคอมไม่มี โอ เอส ซอฟต์แวร์อื่นก็รันไม่ได้ใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็เหมือนกันธุรกิจหรือกิจกรรมต่างๆ
อืม
มันก็ดำเนินไม่ได้ถ้าขาดพลังงาน
เข้าใจได้เลยครับ
ค่ะ นี่เลยเป็นเหตุผลที่เอ่อแหล่งข้อมูลมองว่ามันคือความจำเป็นพื้นฐานที่โดยธรรมชาติแล้วเงินทุนมักจะไหลไปหามันอยู่เสมอ
พอพูดแบบนี้ก็น่าคิดนะครับ มันต่างจากการลงทุนในเทคโนโลยีมาก ๆ เลย ที่ดูแบบหวือหวา แต่ก็ตามมาด้วยความผันผวนสูงปรี๊ด
ใช่ค่ะ ต่างกันชัดเจน
บทความนี้ดูเหมือนจะให้น้ำหนักว่าความมั่นคงที่อาจจะดูเอ่อน่าเบื่อของพลังงานนี้แหละ
ค่ะ
อาจจะเป็นหัวใจของความมั่งคั่งที่มันยั่งยืนกว่าหรือเปล่าครับ
มีส่วนอย่างนั้นเลยค่ะ คือบทความชี้ไปที่บริษัทใหญ่ ๆ ที่เรารู้จักกันดี อย่าง Chevron Shell หรืออย่าง NextEra Energy
ครับผม
สิ่งที่น่าสนใจคือพวกเขาไม่ใช่แค่บริษัทที่ขายน้ำมัน ขายไฟฟ้าอย่างเดียวนะคะ
อ้าวแล้วเขาเป็นอะไรอีกครับ
แต่เขาเป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐานระดับโลกขนาดใหญ่มาก ๆ ที่เปรียบเหมือนเออเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงโลกเราทุกคน
โครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ก็ตั้งแต่แท่นขุดเจาะกลางทะเล ท่อส่งก๊าซขนาดใหญ่มาก ๆ สายส่งไฟฟ้าแรงสูง หรือแม้แต่ทุ่งโซลาร์เซลล์ที่แบบสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ
โอ้โห สเกลใหญ่จริง
ใช่ค่ะ มันคือสินทรัพย์ที่จับต้องได้ แล้วก็จำเป็นมาก
ๆ โอเคครับ มีโครงสร้างพื้นฐานใหญ่โต แล้วแต่ว่าในโลกที่ราคาพลังงานมันผันผวนขึ้นขึ้นลงลงทุกวันเนี้ยบริษัทพวกนี้เขาสร้างรายได้ที่มั่นคงได้ยังไงครับ มันดูขัดกันนิดๆนะ
ค่ะ จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ คือความมั่นคงเนี่ย มันไม่ได้มาจากราคาที่ซื้อขายกันณวันนั้นๆ เป็นหลัก
อ๋อ ไม่ใช่เหรอครับ
แต่มาจากสิ่งที่เรียกว่าสัญญาระยะยาวค่ะ
สัญญาระยะยาว
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในธุรกิจไฟฟ้าเนี่ย จะมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะยาว หรือที่เราเรียกกันว่า พี พี เอ Power Purchase Agreement
อ๋อ พี พี เอ คุ้นๆอยู่ครับ
ค่ะ ซึ่งสัญญานี้อาจจะยาวมากๆ ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยทีเดียว
โอ้ยี่สิบสาม สามสิบ ปี
ใช่ค่ะ แล้วสัญญาพวกนี้มันจะล็อกทั้งราคาแล้วก็ปริมาณการซื้อขายไว้ล่วงหน้าเลย
อ๋อ คือรู้เลยว่าจะขายได้เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเลยเหมือนมีรายได้ที่ค่อนข้างแน่นอน คาดการณ์ได้เข้ามาเรื่อยๆ
ครับผม
มันก็เลยช่วยลดทอนความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาในระยะสั้นไปได้เยอะมาก
เปรียบเทียบได้ไหมครับ เหมือนอะไรดี
คล้ายๆกับการเป็นเจ้าของทางด่วนนะคะ ที่มีสัญญาสัมปทานยาวๆ แล้วก็เก็บค่าผ่านทางไปเรื่อยๆ
อ๋อ ชัดเจนเลยครับ แบบนี้นี่เองเข้าใจแล้วครับ มันคือการสร้างความแน่นอนขึ้นมาท่ามกลางความไม่แน่นอน
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งก็น่าจะเกี่ยวโยงไปถึงเอ่อวิธีคิดในการลงทุนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ บทความเน้นเรื่องจิตวิทยาการลงทุนเหมือนกัน
ยังไงครับ
คือควรมองหุ้นพลังงานในฐานะที่เราเป็นเจ้าของสินทรัพย์นั้นจริง
เจ้าของ owner
ๆ ค่ะ เป็นเจ้าของสิ่งที่มันผลิตกระแสเงินสดให้เราจริง ๆ ไม่ใช่เป็นแค่นักเก็งกำไรหรือ speculator ที่แบบจ้องแต่ราคาหุ้นที่มันขยับขึ้นลงรายวัน
อืมอืม
การมีมุมมองแบบเจ้าของเนี่ย มันจะทำให้เราเอ่ออดทนต่อความผันผวนของราคาได้ดีกว่า
เพราะอะไรครับ
เพราะเราเข้าใจไงคะว่าเรากำลังถือครองส่วนหนึ่งของระบบที่มันจำเป็นต่อโลกมากๆ แล้วระบบนั้นมันก็กำลังทำงานสร้างรายได้ให้เราอยู่จริง ๆ เบื้องหลังราคาที่ผันผวน
เข้าใจแล้วครับ คือมองทะลุราคาไปเห็นตัวธุรกิจจริง ๆ ที่มันทำงานอยู่
ใช่ค่ะ มองให้เห็นกระแสเงินสดที่มันสร้างขึ้นมา
สรุปแล้วเหมือนกับว่าแก่นของแนวคิดนี้ก็คือ การเปลี่ยนมุมมองของเราจากเดิมที่เราอาจจะเป็นแค่ ผู้จ่ายค่าไฟ ค่าน้ำมันทุกเดือนเดือน
ค่ะ จ่ายอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ เปลี่ยนมาเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์โดยตรง จากการที่โลกทั้งใบเนี่ยต้องพึ่งพาระบบพลังงานนี้
ค่ะ
โดยการเข้าไปเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของระบบนั้นซะเอง
ใช่เลยค่ะ เหมือนเปลี่ยนข้าง จากฝั่งผู้ใช้บริการมาเป็นฝั่งเจ้าของบริการพื้นฐานนั้นๆเลย
เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ และเพื่อทิ้งท้ายให้เอ่อผู้ฟังได้ลองนำไปคิดต่อกันดูนะคะ ลองถามตัวเองตามแนวทางที่บทความเขาได้จุดประกายไว้นะคะ
ครับคำถามว่าอะไรครับ
คือสินทรัพย์หรือพอร์ตการลงทุนที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ย มันกำลังทำงานสร้างกระแสเงินสดให้เราอย่างต่อเนื่องไหม
อื ม
แม้แต่ในเวลาที่เรากำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่
น่าคิดครับ
หรือว่าชีวิตทางการเงินที่ผ่านมาของเรา มีแต่ด้านของการจ่ายออกไปตลอดเวลา โดยที่เราไม่เคยมีโอกาสได้เป็นผู้ถือครองส่วนหนึ่งของสินทรัพย์ หรือระบบที่จำเป็นมากๆเหล่านี้เลย
โห คำถามนี้ชวนคิดจริง ๆ ครับ
ค่ะ มันเป็นคำถามที่ชวนให้เราลองมองหาโอกาสในการเป็นเจ้าของเครื่องจักรผลิตเงินสด ที่มันทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน ขับเคลื่อนไปพร้อม ๆ กับความต้องการของโลกอย่างแท้จริงอะค่ะ